สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งครับ กับผมมวยหูเลขกม8แชมป์วิจารณ์มวย10เซียน3สมัยนะครับ แล้วก็เป็นนักพากย์หูทุกเวทีทุกสนามนะครับก็ อาชีพหลักก็คือเล่นมวยและก็พากย์มวยเป็นอาชีพนะครับ ก็วันนี้นะครับก็เป็นวันศุกร์นะครับ วันศุกร์บรรยากาศเที่ยงๆนะครับ ก็เหมือนทำท่าอากาศดีนะครับ เหมือนฝนจะตกนะครับ ผมก็มาลง YouTube วิเคราะห์วิจารณ์มวยไทย7สีล่วงหน้านะครับนะอาทิตย์นี้นะครับก็ตรงกับอาทิตย์ที่8นะครับพฤษภาคมนะครับ ก็เดินทางเข้ามาจากกลางปีแล้วโอ้โหเร็วเหลือเกินนะครับนะเร็วเหลือเกิน ถ้ามันมีงานทำเนี่ยมันเร็วนะครับ แล้วก็ทำงานสิ่งที่เรารักมันก็เร็วนะครับนะก็ช่วงนี้ก็มวยก็กลับมาแข่งขัน ปกติ นะครับ แล้วก็จังหวัดต่างๆนะครับภูธรนะครับนะภูธรก็เริ่มทยอยนะครับทยอยเริ่มจัดได้นะครับนะก็ ดีใจกับ เพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ สายวงการมวยนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็ผมก็จะได้มีข้อมูลมวยดีๆนะครับ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับ ให้สมาชิกนะครับ ไว้เป็นการบ้านนะครับ นี่คือการชอบ วิเคราะห์วิจารณ์ชอบก่อนช่างล่วงหน้านะครับ ถึงวันมวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงต้องกราบขอโทษนะครับ นี่คือการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ มีแพ้มีชนะ ฟังเป็นแนวทางนะครับนะถ้าถึงวันนะครับ ก็อุดหนุนมวยหูก็โทรมา 093 นะครับ 539 2944 093 539 2944 นะครับ ก็รายเดือนนะครับ ฟังเสาร์อาทิตย์ 1,200 บาทครับ ฟังพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ 1,500 บาทนะครับ ชอบแล้วก็รายวันนะครับนะวันธรรมดานี่แฟนมวยให้การต้อนรับมากนะครับนะวันละ 30-40 สายนะครับ ท่านละ 300 บาทนะครับนะก็สนใจก็โทรมาได้นะครับ ก็ ในการพากย์มวยนะครับ มีแพ้มีชนะเรานะครับเป็น ตัวช่วยนะครับ เป็นแนวทางหนึ่งนะครับ ที่บอกข้อมูลบอก ทรงมวยบอกตัวเงินนะครับ เราเขาเล่นไทยนะครับ แต่ว่าก็มีแพ้มีชนะนะครับนะ ถ้าชนะ 100% นี่ถ้ารู้จริงนี่นะครับ ก็ ไม่ต้องนะครับเล่นมือเปล่าได้ แต่บางครั้งเวลาชนะก็ว่าเขามีของ เวลาแพ้ก็ว่าเขาหมูนะครับ การพนันอย่าไปดูถูกกัน อยู่ที่จังหวะอยู่ที่ดวงของเรานะครับ เราอย่าไปก้าวก่ายกันนะครับ มีหน้าที่เล่นแล้วก็ออกตัวบางทุนราคาแพงๆก็ อย่าไปยุ่งกับมันนะครับ เพราะว่ามวยทุกวันนี้พลิกกันง่ายนะครับนะใครที่ชอบต่อกลางอากาศนะครับ ไม่เหลือนะครับ วันหนึ่งท่านแพ้แค่คู่2คู่นะครับ ก็จบแล้วนะครับ ก็ ในการเล่นมวยตู้ครับ ผมบอกสอนเลยนะครับ นะ เล่นมวยนะครับ อย่าไปต่อของแพงนะครับแล้วอยู่ตัวดีตัวถูกก็ออกตัวบางทุนนะครับอย่าเกินมวย4-5-1ก็อย่าไปต่อนะครับแล้วก็เบียดเบียดนะครับแล้วก็เบียดเบียดจังหวะชูไหนก็ได้นะครับแย่งกันต่อก็อย่าไปเล่นนะครับนะมีแพ้มีชนะนะครับอ่ะนี่คือ การชี้แนะแนวทางนะครับในการเล่นมวยตู้นะครับฝากตัวช่วยด้วยของผมนะครับ0935392944 0935392944 ครับภาพสดติดขอบเวทีทุกช่องพร้อมข้อมูลประกอบการเล่นไว้ให้สมาชิก ประกอบการเล่นในสายมีแพ้มีชนะเป็นแนวทางนะครับยกเว้นช่อง7นะครับที่ยังเข้าไม่ได้นะครับนะก็ อาทิตย์นี้เรามาเริ่มวิเคราะห์วิจารณ์เลยนะครับผมก็ผู้ติดตาม400กว่าท่านครับฝากกำลังใจ แฟนมวยช่อง7สีนะครับ ช่วยกดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับผมก็จะได้ถ้าถึง1,000ท่านนะครับผมจะได้มานั่งไลฟ์สดนะครับทางช่อง YouTube เป็นครั้งแรกนะครับตั้งแต่ เปิดช่องมานะครับช่องรอบแรกของผมไลฟ์สดได้แล้วพอดีนะครับรหัสมันเสียนะครับนะต้องมาตั้งช่องใหม่ก็เพิ่งคนติดตามเพิ่ง400กว่าท่านนะครับนะก็ฝากกำลังใจด้วยเอามาเริ่มวิเคราะห์วิจารณ์มวยไทย7สีล่วงหน้าครับประจำวันอาทิตย์ที่8นะครับนะ อาทิตย์นี้ก็ไม่มีมวยรอบนะครับหลังจากรอบชิงนะครับหลังจากอาทิตย์ที่แล้วครับวิเคราะห์วิจารณ์ไว้4คู่นะครับก็ถือว่าเข้าไป3คนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านเจ้า ฉลามดำ1ตัวนะครับแล้วก็ทางด้านมหามงคลแล้วก็แลมโบ้เล็กครับนะแพ้เพชรสังวานคู่เดียวนะครับนะแพ้เพชรสังวานคู่เดียวนะครับในการวิเคราะห์วิจารณ์มวยไทยเจ็ดสี ไว้ประจำวันอาทิตย์ที่แล้วนะครับมาคุยเรื่องอาทิตย์นี้กันดีกว่านะครับ ผมเล็กกม8นะครับฝากกำลังใจแฟนหมัดมวยช่อง7สีด้วยนะครับเอาวิเคราะห์วิจารณ์มวยไทย7สีนะครับล่วงหน้าคู่แรกครับฝ่ายแดงครับเกาะเต่าเพชรสมนึกนะครับ เกาะเต่าเพชรสมนึกหรือว่ากอเข็มท่าไข่เก่า115ปอนด์ครับเป็นมวยจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับซ้อมเพชรสมนึกนะครับนะไฟล่าสุดนะครับน่าชนะเจ้าเพชรสังวานนะครับอดเข้าตัดเชือกนะครับนะอดเข้ารอบรองนะครับหมดยกนะถือว่าน่าเล่นมากแต่บรรยากาศราคาไม่มานะครับแต่วันไหนที่ดูแพ้กรรมการชูวันไหนน่าชูไม่ชูนะครับแปลกนะทางด้านเจ้าเกาะเต่านะครับนะก็เป็นดราม่าตลอดเลยนะครับมาดูฟอร์มทางด้านเกาะเต่าครับแพ้คะแนนเพชรสังวานสอสมากระเด้นนะครับในการตัดเชือกมวยรอบปูนเสือนะครับแล้วก็มาชนะเพชรนำชัยแพ้เพชรสังวานนะครับทางด้านเกาะเต่าเนี่ยเป็นมวยประเภทเตี้ยสั้นประเภทเดิน สับขาต่อยท้องต่อยหน้าประเภทปั้มตีครบเครื่องนะครับแต่รูปร่างนะครับเป็นมวยเตี้ยสั้นแต่เสียเปรียบคู่ต่อสู้เป็นมวยที่กล้าลงทุนเดินเข้าหานะครับแข็งแรงนะครับ5ยกนะครับ ส่วน ผมดูว่าทางด้านเกาะเต่าเนี่ยถ้าต่อยแบบมีกองเชียร์เนี่ยผมว่าเขาได้อาชีพหลายไฟนะครับนะได้อาชีพหลายไฟเพราะว่าเป็นมวยที่กล้าต่อยกล้าเตะนะครับประเภทเปิดเกมเข้าหาเสียงเชียร์ตลอดนะครับแฟนมวยเขาชอบแต่จัดระบบปิดเนี่ยนะครับบางวันก็ต่อยเหมือนทรงแพ้นะครับเพราะว่ากองเชียร์ไม่มีจะเดินลงทุนจริงแต่ว่าทรงมันแพ้นะครับนะกรรมการนี้มันก็บางทีมันก็หลงได้นะครับเอามาดูฟอร์มเกาะเต่าก่อนนะครับก็อย่างที่บอกแพ้เพชรสังวานนะครับชนะเพชรนำชัยแล้วก็แพ้เพชรสังวานครับเป็นมวยอย่างที่ผมบอกนะครับเตะต่อยบู๊ดุดันนะครับส่วนน้ำเงินครับก็อำนาจเดชสิทธิ์นายกโมด115มวยจากนครศรีธรรมราชครับซ้อมสิทธิ์นายกโมดนี่ก็รูปร่างดีกว่านะครับนะรูปร่างดีกว่าก็เป็นมวยเข่าในแข็งแรงเช่นกันคู่นี้ดวลเข่ากันอยู่ที่การยืนระยะมาดูฟอร์มทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับชนะเพชรอรุณนะครับชนะจอมโหดจอพริยาและก็ชนะเพชรตาปีนะครับโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ที่สุราษฎร์นะครับเอาเทียบฟอร์มกันคู่นี้คู่ขี้สูสีเข่าต่อเข่าที่ต่อที่ครับวัดกันนะครับคู่นี้ต่อยกันสนุกแน่นอนนะครับ แต่นะครับจุดเปลี่ยนของมันนะครับคู่นี้จะอยู่ที่ใครจะยุบนะครับค่าใครยุบนี่จะแพ้นะครับอูประเภทแข็งแรงเข่าหูนะวิจารณ์ยากครับคู่นี้ถือว่าเกาะเต่าชื่อเสียงอาจจะดีกว่านะครับ เบียดเสียดสีแข็งแรงนะครับแต่นะครับช่วงหลังทางด้านเจ้า ไออำนาจเดชเนี่ยสดขึ้นมานะครับแล้วก็แข็งแรงเช่นกันครับคู่นี้ผม ชอบไปปลายครับชอบไปที่ อำนาจเดชสิทธิ์นายกโมดนะครับทรงมวยใหญ่นะครับคมนะครับพอจะเอาเกาะเต่าก็จะเดินสับขาต่อยท้องจะคมตีเจ้าไออำนาจเดชก็จะมีฝางนะครับฝางแล้วปั้มตีฝางแล้วยัดนะครับตัวใหญ่ตัวเล็กเวลาโดนนะครับมัน จุดเปลี่ยนได้นะครับคู่นี้ชอบไปที่อำนาจเดชครับสิทธิ์นายกโมดครับจะชนะเกาะเต่าครับผมชอบไปปลายนะครับต้นๆนะครับต้นๆอย่าเพิ่งเข้านะครับผมชอบไปปลายอำนาจเดชนะคู่นี้นะครับต้นๆเนี่ยโอ้ดูว่าเกาะเต่ามันสับขาต่อยท้องต่อยหน้าโดนแล้วมันหล่นได้แต่ไปปลายครับใหญ่กับเล็กครับ เบียดย่นเข้าไปนะครับมีผลชอบไปที่อำนาจเดชสิทธิ์นายกโมดนะครับคู่ที่2ครับเป็นพยัคฆ์สตูลนะครับเชษทุ่งว่านะครับหรือว่าซอสราวุธหรือว่าพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนค่ายหลาย ค่ายนะครับก็เป็นมวยในทีมงานเมื่อก่อนก็อยู่กับเชษทุ่งว่าครับน้องนะครับเนาะค่ายเชษทุ่งว่านะครับก็เป็นมวยที่ประเภทฝีมือเข่าในแข็งแรงก็มีพี่ศักดิ์สตูลไม่ให้การสนับสนุนก็เป็นแชมป์รุ่น ไลท์ฟลายเวท108 ปอนด์ของเวทีมวยช่อง 7นะครับ ก็มา พบกับทางด้านเพชรเอกเกียรติจำรูนนะครับก็เป็นมวยขวาซ้ายกับขวาเลยมาดูฟอร์มทางด้านเจ้าพยัคฆ์ก่อนพยัคฆ์นี่แพ้กอเต่าเพชรสมนึกครับแล้วก็มาชนะเพชรเอกเกียรติจำรูนนะครับแล้วก็ชนะเพชรสองแสงเพชรเจริญวิทย์นะครับในการชิงแชมป์108 ปอนด์ของเวทีมวยช่อง 7นะครับส่วนน้ำเงินเพชรเอกเกียรติจำรูนหรือว่าฟ้ามีชัยสมเพชรจำรัดครับมวยจากจังหวัดสระบุรีนะครับสมเกียรติจำรูนก็เป็นมวยขวานะครับฝีมือต่อยขวาต่อยขวาหลักเหลี่ยม ทรงมวยดีนะครับแต่ความแข็งแรงไปปลายนะครับเสียดสีการยืนระยะไม่ค่อยดีนะครับคู่นี้ทางด้านเจ้าเพชรเอกก็แพ้พยัคฆ์ศักดิ์สตูลชนะเพชรมาลัยแล้วก็เพชรชนะเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์นะครับนะเทียบฟอร์มกันนะครับคู่นี้ทางด้านเจ้าหน้าเสือทางด้านเจ้าพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับ อยู่ในทีมงานพี่เดียเกียรติเพชรนะครับมวยคนจัดออกอาวุธนะครับทำแล้วมันเห็นนะครับแพ้น้อย นะครับ ก็ไม่เสียหายแต่ถ้าชนะน้อยกลายเป็นชนะเยอะนะครับนะคู่นี้เทียบฟอร์มกันต้นๆอาจจะดูคู่ขี้ฝีมือทางด้านเจ้าเพชรเอกนะครับหรือว่าไอ้เจ้าฟ้ามีชัยเก่าแล้วเพชรเอกก็จะต่อยเตะขวานะครับอยู่ข้างเชือกมีเหลี่ยมกระตุกทางด้านเจ้าพยัคฆ์ก็จะเดินบังแข้งนะครับจับในนะครับเข่านะครับเพราะเวลาเข่าในเนี่ยไอ้เจ้าเพชรเอกมันหักไม่ลงหักไม่ลงแล้วเหลี่ยมเข่าเนี่ยมันจะเสียเปรียบทางด้านเจ้าพยัคฆ์ครับคู่นี้ชอบไปที่มวยเจ้าบ้านครับพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับจะย้ำแค้นชนะเพชรเอกนะครับเกียรติจำรูนไปอีกครั้งนะครับถือว่าเป็นมวยน่าเล่นมากๆเลยนะครับทางด้านเจ้าพยัคฆ์นะครับส่วนคู่ที่3นะครับก็เป็นทางด้านเจ้าเมืองรบครับสสระชีพนะครับหรือว่าเจ้าอิทธิพลวยืนยงนะครับชื่อเก่า112 ปอนด์ครับเป็นมวยจากหนองคายสอมสสระชีพมีกำนันด้งประธานวนะครับให้การสนับสนุนเป็นมวยประเภท เตะต่อยครับเข่าในแข็งแรงครับนะคู่นี้ครับถือว่าคู่ขี้สูสีเลยนะครับส่วนน้ำเงินก็เมืองราวเกียรติธงยศนะครับครั้งสุดท้ายพลิกหักปากกาเซียนครับผมจำได้เลยผมต่อ 2-1 ไป 40,000 วันนั้นผมเสีย 80,000 เลยนะครับแพ้ชนะทางด้านดาบดำปตทงทวีมานะครับทางด้านเมืองลบเกียรติธงยศนะครับก็ มาแทนนะครับมาแทนทางด้านเจ้าปัตตักเพชรนะครับต่อยกันที่พิกัด121 ปอนด์นะครับซ้อมที่นครพนมทางด้านเจ้าเมืองลบเนี่ยเป็นมวยเตะซ้ายต่อยซ้ายฝีมือดีนะครับนะแต่ IQ สมองมวยการแก้เกมมวยเหลี่ยมเข่านะครับไม่เท่าไหร่นะครับคู่นี้ก็ถือว่าเป็นมวยมาแทนแต่ช่วงหลังฟอร์มสดนะครับทางด้านเจ้าเมืองลบชนะคะแนนเสือพยัคฆ์นะครับบางกอกอรยนชนะมีชัยปอเอี่ยมเฮนครั้งสุดท้ายครับพลิกชนะทางด้านดาบดำปอตทองทวีมาที่เวทีมวยราชดำเนินครับคู่นี้เข่าต่อเข่าทีต่อทีความแข็งแรงวันนี้ผมดูว่าเกิดแล้วนะครับนะครับเมืองรบสสระชีพครับเป็นมวยน่าเล่นอีกตัวครับจะชนะทางด้านเจ้าเมืองราวเกียรติธงยศครับซึ่งมาแทนทางด้านปัตตะเพชร VK เขาใหญ่นะครับ ส่วนคู่ที่4นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนะครับนะเราวิเคราะห์วิจารณ์แบบเร็วๆเลยนะครับเพราะว่ามวยนี่เราเคยเห็นฟอร์มกันอยู่นะครับไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับบางท่านบางคนอาจจะรู้ดีกว่าผมอีกนะครับนะก็คู่เอกนะครับเป็นการชกระหว่างเพชรสมานสอสมานการ์เด้นครับชื่อเก่านิวแสนชัยปกรณ์พรศิรินครับ122 ปอนด์ครับเป็นมวยจากสุรินทร์สอมสอสมานการ์เด้นที่กรุงเทพครับเป็นมวยซ้ายฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับทรงมวยดีนะครับ3ฟอร์มหลังชนะเอกวายุชนะเมืองสยามพยัคฆ์ ฟอร์ดเดนเหนือแล้วก็ชนะเพชรอพิมลศรีครับที่เวทีมวยลุมพินีน้ำเงินปานเทพวีเคเขาใหญ่ครับหรือว่าเสมือนเทพปอเพชรสิริ122มวยจากกระบี่สอสีหนุ่มน้อยนะครับมีเสียวีเขาใหญ่นะครับเอกเมืองนนท์นะครับให้การสนับสนุนตัวเงินเล่นเป็นมวยสูงยาวนะครับนะขวางหน้าดันแทงนะครับแข็งแรงช่วงหลังก็ถือว่าสดครับช่วงท้ายชนะเพชรแสนแสบมานะครับแบบลุ้นระทึกเลยนะครับแล้วก็ชนะนอกทางด้านเพชรแม่พริกฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือแพ้ซูเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ครับคู่นี้เทียบฟอร์มกันทางด้านเพชรสมานโสกะสมานการ์เด้นนะครับรุ่นพี่นะครับไอ รุ่นชื่อเสียงการผ่านมวยในบารมีมวยอยู่ทางด้านเพชรสมานแต่รุ่นน้องนะครับปานเพชรวีเคเขาใหญ่เนี่ยจะดูใหญ่กว่าลอยกว่านะครับทางด้านเพชรสมานก็จะเตะซ้ายตั้งรับนะครับตั้งรับเตะซ้ายตั้งรับมีหมัดซ้ายกระแทกซ้ายซ้ายนะครับแล้วก็พอในนะครับไอ้เจ้าไอ้ปานเทพก็จะขึ้นคอนะครับขึ้นคอแล้วก็ยัดนะครับแต่ก่อนจะเข้าเนี่ยไอ้เจ้าเพชรสมานมีหมัดซ้ายหมัดซ้ายเคาะขาไอ้เตะขานะครับหมัดซ้ายกระแทกสับขานะครับนะมีศอกจะจับได้จับแล้วเหนื่อยนะครับทางด้านเจ้าปานเทพก็จะเดินเข้าหานะครับฝีมือถ้าไม่ยืนคุยฝีมือเนี่ยเสร็จเพชรสมานนะครับแต่จะมาจับในโดนศอกนะครับนะโดนศอกได้แต่ว่าเทราจับได้ยัดยัดบ่อยๆใหญ่เล็กมีผลเหมือนกันแต่นะครับผมดูว่าเข้าไปเพชรสมานก่อนเห็นตัวก่อนนะครับไปอย่าลืมออกตัวครับเพราะว่าทางด้านเจ้าปาน เทพนะครับปานเทพวีเคเขาใหญ่เนี่ยมันใหญ่เพราะว่าใหญ่เล็กมันโดนมันยุบได้ครับคู่นี้กว่าจะเข้าได้ดูเหนื่อยครับชอบที่เพชรสมานสอสมานกระเด้งครับจะชนะ ปานเทพวีเคเขาใหญ่ครับ แบบต้นๆน่าเล่นนะครับไปปลายอย่าลืมออกตัวนะครับนี่คือบทวิเคราะห์วิจารณ์ของผมนะครับ4คู่สไตล์ของผมนะครับที่ผมเคยดูมวยมาแนวทางนะครับไม่เลียนแบบใครนะครับก็ฝากกำลังใจช่อง YouTube ของผมด้วยมวยเด็ด7 สีครับวิเคราะห์วิจารณ์มวยไทย7 สีล่วงหน้าครับประจำวัน อาทิตย์นะครับนะก่อนที่ลงประจำวันอาทิตย์นี่ก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ชอบก่อนช่างนะครับมาเริ่มมาสรุปมวยรักมวยชอบนะครับก็พูดผิดพูดถูกอยู่นะครับ มาฝากมวยรักมวยชอบประจำวันอาทิตย์นี้เลยนะครับเล่นเจ้าบ้านเมียไม่ด่าครับพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับแล้วก็ชอบอีกคู่ครับเมืองรบสอสระชีพนะครับ2ตัวจากผมไม่หูเลขกม8ครับชอบไปที่พยัคฆ์ศักดิ์สตูลแล้วก็เมืองรบสอสระชีพครับอีกตัวครับแถมไปเลยนะครับเพชรสมานสอสมานการ์เด้นนะครับต้นๆไปก่อนนะครับนี่คือ3ตัวที่ผมให้นะครับแต่ผมชอบมากๆคือพยัคฆ์ศักดิ์สตูลและก็ ไอทางด้านเจ้าเมืองรบสอสระชีพนะครับนะก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายนะครับก็กราบขอบพระคุณแฟนคลับช่องมวยเด็ด7 สีของผมนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับผมก็จะมีข่าวสารดีๆวงการมวย ช่อง 7 นะครับ มานั่งวิเคราะห์วิจารณ์ชอบก่อนช่างล่วงหน้าให้นะครับตลอดนะครับ ก็ฝากกำลังใจด้วย ก็อย่าลืมนะครับอุดหนุนมวยหูนักสู้ม.3 คนนี้ภาคสดติดขอบเวทีครับมีดีในสาย 0935392944 0935392944 นะครับท่านคนเล่นจริงๆ ค่อยสมัครมานะครับพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ 1,500 ส่วนเสาร์อาทิตย์ 1,200 บาทครับรายวัน 300 บาท รายอาทิตย์ 500 บาท ชอบแบบไหนทักกันเข้ามานะครับถ้าใครคิดว่าแพงก็สมัครหูอื่นนะครับหูอื่นก็มีเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกท่าน แต่ผมทำราคานี้นะครับผมนะถ้าสนใจก็โทรมากันแล้วกันนะครับ ก็ฝากคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe วันนี้ผมมวยหูเลขกม8ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ